วิธีติดต่อ Shopee นะครับ หลายๆคนไม่รู้ว่าจะติดต่อ Shopee ยังไง อยากจะรู้ว่า สินค้าที่เราสั่งจะถึงเมื่อไหร่ถ้าเกิด หรือเรากดสั่งสินค้าผิดแล้วเรากดยกเลิกเนี่ยเงินจะคืนเมื่อไหร่เงินคืนยังไงนะครับ บางคนไปถามร้านครับแชทถามร้านร้านไม่รู้เรื่องครับตรงนี้ เราต้องไปคุยกับ Shopee นะครับ วิธีการคุยกับ Shopee แล้วก็ไปที่ตรงนี้ครับกดที่ชั้นตรงนี้ครับ แล้วก็เลื่อนลงมา ตรงหน้าของเรานะครับ เห็นไหมครับว่า Chat with Shopee ตัวนี้กดเลือกเข้าไปเลย เนี่ยเราจะถามอะไรก็ถามได้เลยนะครับในแชทของมัน ขอเงินคืนอะไรพวกนี้ หรือใครอยากจะคุยกับคนก็พิมพ์ว่า ติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็ส่งไป มันใช้เรียกว่าเราคือผู้ซื้อหรือผู้ขายนะครับ สมมติเราคือผู้ซื้อ จะมีหัวข้อให้เราเลือกนะครับ อยากจะเลือกข้ออะไรถามอะไรก็เลือกไปเลย แล้วกดเข้าคิวนะครับ อันนี้ครับ แล้วก็แชทคุยกับเจ้าหน้าที่ได้เลย แค่นี้เองครับง่ายๆ เนี่ยพออยากถามอะไรก็ถามได้เลยครับ พิมพ์ถามได้เลยคุยกับ Shopee ได้โดยตรงนะครับ ไม่ต้องมาถามร้านนะครับ ร้านไม่รู้เรื่องนะครับ